โอ้โหเอาเลยเว้ยเปิดฝาท้ายแล้ว
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ย
เยอะมาก อุ้ย อันนี้ไอ้นี่อีกแล้วว่ะ
เฮ้ยลายดาวด้วย
วินเทจ วินเทจ วินเทจนี่มีอันนี้ด้วย
ดูดิ เฮ้ยอะไรเอ่ย
นี่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กล่องแม่งโคตรเท่ไงหีบสมบัติอะเธอ
คืออะไรโอ้โหดูแค่ถุง
เขียนว่า iron อะไร
ไอรอนแมนไม่ใช่
โหแค่ถุงก็หล่อแล้ว ได้ไซส์อะไรมาครับเนี่ย
นี่ ตัวนี้เป็นตัว
เฮ้ยงาน มีพร้อม
ตัว limited
นี่ดูดิกล่องโคตรเท่อะ
ไม่ ดูดิ อย่างกับเสื้อวงเลย
ดูถุงดิ นี่ดูถุงครับน้องๆ
โอเค
ไซส์อะไรมาดูไซส์
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
เฮ้
ย
ย แน่นอน นี่เป็นไง
อืม
เป็นงี้
โคตรเท่
เท่ระเบิดเลยอะ แม่งจ้าบว่ะ
ใส่ได้ปะ ถ้าใส่ได้ปะ
ไซส์ L ครับ
โอ้โหได้อยู่
ไซส์ L ไซส์ L ใครใส่ได้จัดไป
อือ
อันนี้มีใบเดียวนะเนี่ย Limited Edition
อือ
ปกติเท่าไหร่นะเธอสองหรือสามพัน
สามพันแปด
โห
สามพันแปด
อันนี้จากในช็อปเลยนะคะ ลายลิขสิทธิ์แท้
ใช่โอ้โหโคตรเท่เลยกล่องไม่งยังหีบคนบ้านเลย
แต่ขายไม่ถึงหรอก
อืมขายพันแปด
ได้มาใบเดียว
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา อือหือ
นี่
อือ สวยจัดเลย
ไหนหิ้วกลับบ้านเลย
อือหือ
วัยรุ่น วัยรุ่น เสื้อวงใช่ไหม
อืมเสื้อวงเลย ไปไป อือหือ เก็บต่อเก็บต่อ เดี๋ยวดูครึ่งครึ่งรถแล้วค่อยดูอีกที